มาต่อกันนะครับ ชิบหายนะครับโดนมงเข้าไปนะครับตายห่านะครับผม แล้วเมื่อกี้ไฟล์ก็หมด2กิกนะครับ <coughs> เครื่องนี้มีหน่วยความจำอยู่32นะก็อยู่มีอยู่ประมาณ16นะครับ16กิกจาก32กิก20กว่า โอเคโหมดนี้ยากครับ บอกได้เลยว่ายาก เพราะว่าเจอศัตรูที่ใช้มงขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้โดนแม่งมง100เลเวลมัน137อ่ะ โดนพวกเข้าไปทีหนึ่งนี่ หายหมดอ่ะกองหน้าเรานะครับผม นั่นแหละ <coughs> เพราะฉะนั้นคิดว่าตัวสตันนี่ น่าจะมี ประโยชน์นะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปเล่นโหมด arena มาแล้วใช่ไหมต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม คลิปนี้ก็ เมื่อกี้เราได้รางวัลมา ไหนอะรางวัล ไอเสื้อเมื่อกี้ไปไหนอะ อะไรวะ ไม่เข้าใจเลย อยู่ไหนวะ เนี่ย ของที่เราได้มาเมื่อกี้อยู่ไหนอะ มึงเอาไปไว้ไหนวะเนี่ย มึงเอาของขวัญกูไปไว้ไหน ไหนวะ เชี่ย อ่ะมา เรามาใส่อุปกรณ์ให้กับ Ranger กันนะครับหลังจากที่ได้อุปกรณ์ไปแล้วเมื่อกี้ก็ไม่รู้อุปกรณ์มันอยู่ไหนนะก็เลยเข้ามาหาตรงนี้นะครับผม ก็เขาก็เลยสอนวิธีการใส่อุปกรณ์ให้นะครับ คลิปนี้เราก็ว่าเรื่องอุปกรณ์เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์ ไปไงดี เดี๋ยวอุปกรณ์เริ่มต้นคลิปก่อนผมยังไม่แน่ใจนะครับ ใส่แล้วความสามารถจะเพิ่มขึ้น อุปกรณ์สามารถเปลี่ยนได้อย่างนั้นสะสมอุปกรณ์ให้เยอะแล้วสร้าง Ranger แข็งแกร่งให้สุดไปเลย เพิ่มติดอัตรา critical นะครับ อัปเกรดไอเนี่ยอุปกรณ์นี้สามารถอัปเกรดได้อีกนะ อัพยังไงไหนดู มาอัปเกรดอุปกรณ์กัน จะสามารถทำให้อุปกรณ์แข็งแกร่งขึ้นได้ <coughs> โดยใช้อุปกรณ์อื่นๆเป็นวัสดุนะครับผม อ่ะ แหวนหัวกะโหลกเฮ้ยเมื่อกี้เราเพิ่งได้มาปะวะอันนี้ปะวะ สามารถใช้วัสดุได้สูงสุด5ชิ้นต่อการอัปเกรด1ครั้ง <coughs> ใช้ 5,000 นะครับ ก็กลายเป็นจากอัตรา critical ก็เพิ่มขึ้นเป็น 1.2% นะครับผม เต็มสุดได้บวก 5 นะครับ น่ะ เมื่อกี้เราได้นี่มาเสื้อแห่งป่านะครับผม พลังชีวิตบวก 23 เพื่อ นะ ถามหน่อยดิเพื่อ ต้องการใส่อุปกรณ์ที่เลือกหรือไม่ อุปกรณ์ที่ใส่จะคงอยู่เมื่อต้องการวิวัฒน์เรนเจอร์ และใช้1รูบี้เพื่อทำการถอด ไอ้บ้าเอ้ย เขี้ยวนะเนี่ย เขี้ยวนะเนี่ย ซบตบดิ้นมากเลย <coughs> ไม่ใส่นะ ยังไม่ใส่นะครับ 1 เลเวล โอเค ชักเริ่มจะไม่สนุกแล้วนะเนี่ย ฮะ คราวนี้เรารู้แล้วอุปกรณ์มาจากไหนนะครับผม คราวนี้เราไปต่อเรื่องกิลกันเลยดีกว่านะครับ มา เป็นเรื่องสำคัญที่น้องๆอยากจะรู้อยากจะทราบกันนะครับ และ guild raid กับกิลนี่คือต่างยังไง ต่อสู้แบบกิลไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ กิล ข้ามก่อนนานละนานมากแล้วยังไม่ได้อัพสักคลิปหนึ่งเลยนะครับ 1 คลิปที่ผมอัดมาครึ่งชั่วโมงเนี่ย จะอัพโหลดประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาอัพโหลดประมาณ 2 ชั่วโมง 147 นาที 157 นาที 2 ชั่วโมงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอัด น่านะครับ นานมากแต่ละคลิปที่ผมจะลงไปแต่ละครั้งนะครับผม ไปเขาสร้างกิลกันแล้วนะครับผม ไหนในการสร้างกิล เงิน1 ล้านนะครับ ตังค์ไม่พอนะครับ อีสัตว์เอ้ย <laughs> ก็สำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ากิลก็ ต้องรบกวนหาคนอื่นก่อนนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเรื่องอุปกรณ์นะครับ เรื่องกิลว่ากันไปแล้ว จะใช้การสร้างกิลได้ต้องเงิน1 ล้านก่อนนะครับ guild raid ถ้า guild raid ก็ต้องเข้าร่วมกิลก่อนถึงจะสามารถใช้ guild raid ได้ นะครับ คราวนี้เราไปว่าอะไรกันต่อล่ะ อ่ะ ถ้างั้นในเมื่อ กิลผมไม่ได้นะ ผมสร้างไม่ได้นะครับ เงินมี 500,000 เอง ก็ไปสู้ด่านปกติกันดีกว่าปะ ไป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 ทางคลิปนี้ก็ เป็นคลิปเกี่ยวด่านปกติไปก่อนนะครับ ที่เห็นใครแวบๆไม่ใช่นะครับ ไปดูกัน ไปกันเบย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  อุ๊ยแม่งสั้นนะครับด่านสั้นนะครับ สตันไว้สตันไว้สตันไว้ นั่นไง มง ไม่รู้ไอเทมจะนานขึ้นไหมนะครับผมถ้าด่านใกล้ขนาดนี้เนี่ย stun เข้าไว้ stun เข้าไว้ นี่น่ะ super master นะ เนี่ย บ่าวนักสืบเนี่ย โดนอะไรวะเฮ้ย เอาล่ะน้องคนไหนดูคลิปพี่ไม่ครบก็ ไม่ได้ดูคลิปผ่านด่านเลยนะครับผม <laughs> ไป โมโซมากขอบอก เงินมานี่ทุเรศมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตแล้ว ก็ เอาเป็นว่า รายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับก็มีทั้งหมด3คลิปนะครับ ก็คลิปแรกคลิปที่2แล้วก็คลิปนี้ นะครับ คลิปนี้ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันกิลนะครับอันแรกก็ PVP ไปแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดผมยังพูดอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับข้อมูลไหนที่ขาดหายไป ก็ขออภัยด้วยนะครับก็รบกวนมาน้องๆคอมเมนต์มานะครับว่ายังเรื่องอะไรอีกนะครับที่พี่ยังอธิบายไม่ครบนะให้พี่เจาะลึกตรงไหนนะครับผม เพราะว่าเรื่องมันเยอะมากนะครับเรื่องเยอะมากนะครับ <laughs> ก็เอาละเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาต่อที่ด่านปกติกันเลย เราจะไปดูด่านปกติกันยาวๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามมารับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม